อันนี้ผมมาตั้งใจปิดไมค์นะครับ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูปิดไมค์ในคลิป
เกมนี้ เชื่อไม่ได้จริงๆเกมนี้เชื่อผู้ใหญ่ไม่ได้เลยสักคน ต้องพึ่งพาตัวเองในการชนะเกมนี้ กดเลยวะ
ไฟมันคือไฟ
กดเลยวะ
เวลาฟังคำสั่งของฉัน
ทำอะไรพวกไปอ่ะเดินออกมาแล้วเราเข้าไปดูเจอสีม่วงนอนเออตายข้างในอ่ะ ตกไป ไอ้มึงฆ่ากูได้กูตาย กูตายไปแล้วเนาะไม่ ไม่ไม่ฆ่ากูได้กูตายกูตายไปแล้วแล้ว ไอ้เทียนกูไม่ ฆ่ากูมากขนาดเลย กูอยู่นี่ก็ตายซ่อนอะไรก็ตายตายตายก็ตายตายตายสบายดีก็ตาย
อะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมเจอสีเขียวแล้วก็เดินไปห้องไฟแล้วห้องไฟก็ปิด
เมื่อกี้นี้ ผมเดินผ่านแดงที่หน้าห้องกล้องวงจรปิดนะเดินผ่านแดงหน้าห้องกล้องวงจรปิด
เมื่อกี้แก้ไฟกับสีม่วง สีไหนไม่รู้ พอผมออกมาจากห้องไฟผมเดินไปห้องกล้องวงจรปิดแล้วไอ้แดงมันเดินสวนลงมาแล้วมันเดินทางเข้าไปทางห้องไฟ
อืมข้อมูลเขียวเขาบอกว่าแดงเดินเข้าไปห้องไฟ แล้วก็สีอะไรไม่รู้ที่บอกว่าแดงมันอยู่ในห้องไฟหรือเปล่า อ่าผมไม่มีข้อมูลหรอกแต่ว่ามีสีน้ำตาลเข้ามาในห้องแอดมิน ก็เจอแต่น้ำตาลนะก็แค่นี้แหละ
เมื่อกี้เห็นไอแดงมันเดินอยู่หน้าห้องไฟแล้วก็เข้าไปดูอ่ะแล้วเหมือนไอแดงมันจะเดินกลับมาไอแดงมาจากไหนก่อนถ้าทุกคนบอกว่ามันอยู่ห้องกล้องมันอยู่ห้องโรงพยาบาลแล้วก็มาเห็นมันอยู่ห้องไฟฟ้าไอแดงมาจากไหนอ่ะ
แดงเดินมาจากโรงอาหารนะผมดูกล้องวงจรปิดอยู่
ไอแดงมาทุกที่เลย ใครป่าใครยิงใครทำบักหำอะไรกัน
กูไม่ตาย กูไม่ตาย ไม่รู้
ถ้า น้ำเงิน
โอ้ย อืมก็ตามนั้นเลยน้ำเงินนะ เขียนว่าน้ำเงินถูกกำจัดโดยคุณเนี่ยเออมีทหารเองแหละ แต่ตอนนี้ฮันนี่มันไม่แสดงตัวผมสงสัยฮันนี่จะเกาะแฝงหรือไม่ก็ตะกาแค่นั้นแหละ ใครที่คัดบทที่เป็นฮันนี่ออกเลย
แม่งย้อนแค่แสงแสงตายแล้วย้อนก็ยังจะย้อนอีก
เออผมผมอยู่ผมอยู่กับน้ำตาลกับขาว
เอาน้ำเงินอยู่ไหน
น้ำตาลน่ะ จ้องหน้า โอ้ว้าวสุดยอดเลย อืมแม่งจะกากกูลืมไปเนี่ย มึงอย่านะ กูเกาะจะกลับไม่ได้ ฮะ
ผมจะไปตบปุ่ม
ยังไม่หนีอีกเหรอ
แต่ทำไม มันอยู่ตรงนี้อะ
เอาดีๆคุณไม่ไปไหนนะขาว
อยู่กลางเหรอ
อืม
เอาดิ
อืม
ไม่มีใครเสือกสนใจกูเลยไปวิ่งแบบกดอีโมจิขนาดนี้ไม่
ทุกคน
คือพอเหรอ
ตรงที่กดปุ่มให้ไม่มีใครกดเลยสักคน
โอ๊ะ